สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดผมได้เลยนะพี่ๆนะ ไปเริ่มกันองค์แรกนะพี่ๆนะ นี่องค์แรกนะพี่ๆนะ จะเป็นคุณแผนใบพุทรานะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะครับนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ องค์แรกนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ อันนี้องค์แรกนะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเนี่ย นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ อันนี้องค์แรกนะพี่ๆนะนี่ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่สองนะครับ นี่องค์ที่สองก็จะเป็น พระวัดอนงนะพี่ๆนะ เนื้อเมฆกสิทธิ์นะพี่ๆนะ พระวัดอนงเนื้อเมฆกสิทธิ์นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สองนะพี่ๆนะ อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ องค์นี้นะอยู่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สี่ สี่ร้อยบาทนะครับนี่ นี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะพี่ๆนะไปต่อองค์ที่สามนะครับ นี่องค์ที่สามนะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่ออี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะหลวงพ่ออี้นะ องค์ที่นี้องค์นี้องค์ที่สามนะครับองค์นี้องค์ที่สามนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ อันนี้องค์ที่สามนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์นี้นะองค์ที่สามเลยพี่ๆนะ อยู่ที่อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สี่นะครับ นี่องค์ที่สี่นะพี่ๆนะก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะนี่ นี่แบบนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ นี่ อันนี้องค์ที่สี่นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ไปต่อองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะนี่ นี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะอันนี้องค์ที่ห้านะอยู่ที่สามร้อยบาทนะหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอาเองนะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่ห้านะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อืม องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่หกนะครับ นี่องค์ที่หกนะพี่ๆนะ องค์ที่หกก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับนี่ นี่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ นี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่หกนะครับ อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่หกนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่อันนี้องค์ที่หกอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่องค์ที่เจ็ดก็จะเป็น หลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเองนะครับนี่ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอาเองนะนี่ องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับต่อกับองค์ที่แปดนะพี่ๆ นี่องค์ที่แปดก็จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่แปด องค์นี้องค์ที่แปดนะพี่ๆนะ จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับเนี่ย นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้องค์ที่แปดนะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่พี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะครับนี่ ไปต่อกับองค์ที่เก้านะพี่ๆนะ นี่องค์ที่เก้านะพี่ๆนะนี่ นี่ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ดูนะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ก็ดูแล้วชอบก็โทรมาปิดผมได้ผมได้เลยนะพี่ๆนะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ นี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนี่ นี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่องค์ที่เก้านะครับ ไปต่อกับองค์ที่สิบนะ นี่องค์ที่สิบก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะครับ อันนี้องค์ที่สิบนะพี่ๆนะนี่ที่ผมกำลังส่องอยู่นี้อันนี้องค์ที่สิบนะพี่ๆนะ บอกเบอร์ให้ตรงนะพี่ๆนะบอกเบอร์ให้ตรงนะครับ เพื่อจะไม่ผิดของนะพี่ๆนะ เพื่อว่าจัดส่งแล้วมันจะได้ถูกถูกต้องนะพี่ๆนะนี่ อันนี้องค์ที่สิบนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่องค์นี้ที่อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ ปีกงาแกะ พระพุทธนะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นปีกงาแกะพระพุทธนะพี่ๆนะ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอาเองนะครับเนี่ย นี่ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ เป็นปีกงาแกะพระพุทธนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะครับนี่ ไปต่อกันองค์ที่สิบสองนะพี่ๆ องค์ที่สิบสองก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสองนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่สิบสองนะครับนี่ ไปต่อกันองค์ที่สิบสามนะครับ นี่องค์ที่สิบสามก็จะเป็นร่มโพเพชรบูรณ์นะพี่ๆนะนี่ นี่จะเป็นจะเป็นร่มโพเพชรบูรณ์นะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่จะเป็นร่มโพเพชรบูรณ์นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสามนะอยู่ ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่ ไปต่อองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่องค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ พี่ เอฟ ซี ดูเอาเองนะครับนี่ จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์ที่สิบสี่นะองค์นี้นะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่ อันนี้องค์ที่สิบสี่นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะไปต่อกันด้วยองค์ที่สิบห้านะพี่ๆ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นนี่หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ อันนี้องค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะ อันนี้องค์ที่สิบห้านะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะเนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ เอฟ ซี ดูเอานะครับเนี่ย องค์นี้นะองค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะ อันนี้องค์ที่สิบห้าอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อองค์ที่สิบหกนะพี่ๆนี่องค์ที่สิบหกก็จะเป็นซุ้มกอนะพี่ๆนะ นี่องค์ที่สิบหกก็จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆดูนะเนี่ย นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับนี่ นี่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่สามร้อยบาทนะครับ นี่แบบนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ ไปต่อกันองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ องค์ที่สิบเจ็ดนะ จะเป็นล้อแม็กหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่จะเป็นล้อแม็กหลวงพ่อเงินนะ นี่แบบนี้เลยนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์ที่สิบเจ็ดนะ อยู่ที่อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นล้อแม็กหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์นี้องค์ที่องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อองค์ที่สิบแปดนะครับ นี่องค์ที่สิบแปดนะพี่ๆนะ นี่จะเป็น พระรอดดำนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเนี่ย นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ จะเป็นพระรอดดำนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์ที่สิบแปดนะ จะเป็นพระรอดดำนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆ นี่สามร้อยบาทนะครับนี่ อันนี้องค์ที่สิบแปดนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่องค์ที่สิบเก้านะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี ต้องดูกันเองนะครับนี่ ผมไม่มีความรู้เรื่องพระนะพี่ๆนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องพระสักนิดเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ต้องดูกันเองนะครับ ถ้าใครชอบก็โทรมาปิดนะ ถ้าใครไม่ชอบก็เรื่องผ่านนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะ อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบเก้าอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่องค์ที่ยี่สิบก็เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะเนี่ย องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะนี่ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ จะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะนี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับจะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่อันนี้องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ นี่ นี่ อันนี้องค์สุดท้ายนะพี่ๆนะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะจะเป็นองค์สุดท้ายนะ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะนี่ สำหรับ อี พี วันนี้ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะสำหรับ อี พี วันนี้ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ผมณัฐพงษ์พระเครื่องขอลาไปณที่นี้นะพี่ๆนะสวัสดีครับ